สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกับใหม่อีกแล้ววันนี้ใหม่มีเมนูเป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่งซึ่งมีมานานมากซึ่งมีชื่อเรียกว่าขนมลอดช่องไทยนะครับซึ่งลอดช่องไทยเนี่ยก็มีการค้นพบอยู่ในหลักศิลาจารึกโบราณด้วยเดี๋ยวเราไปพบกับส่วนผสมแล้วก็ขั้นตอนการทำลอดช่องไทยกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมของขนมลอดช่องไทยจะประกอบไปด้วยสองส่วนส่วนแรกคือตัวแป้ง น้ำใบเตยผสมน้ำปูนใสปั่นแล้วกรอง แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน และแป้งถั่วเขียว สำหรับส่วนผสมที่สองคือส่วนผสมน้ำกะทิจะประกอบไปด้วยกะทิสด น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดอย่างดี ควันเทียนอบ และเกลือป่น เดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการทำขนมลอดช่องไทยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัวลอดช่องไทยเนี่ยใหม่จะเลือกทำตัวน้ำกะทิสำหรับราดก่อนนะครับคือว่าเราเตรียมอ่างผสมนะครับใส่น้ำตาลปี๊บลงไปน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ใช้อย่างดีนะครับหรือไม่ก็เป็นน้ำตาลโตนดก็ได้ถ้าไปเมืองเพชรบุรีเนี่ยนะฮะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับ จะเยอะหน่อยแล้วก็เกลือไทยป่นนะครับทำให้รสชาติดีขึ้นขออนุญาตใช้มือนะครับก็ล้างมือให้สะอาด เรานะครับจะบี้น้ำตาลกับกะทิเนี่ยให้มันละลายเข้ากันแล้วเดี๋ยวใหม่ก็จะนำไปกรองนะครับ พอหลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำขึ้นตั้งไฟใช้ระยะเวลาประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีพอกะทิร้อนซึ่งเราจะไม่ได้เคี่ยวเป็นเหมือนแกงให้กะทิแตกมันนะครับเราก็จะพักไว้ให้เย็นนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวใหม่ก็จะเคี่ยวตัวน้ำกะทินะครับก็ให้ตั้งหม้อนะครับแล้วก็ใส่ตัวกะทิที่เรากรองแล้วลงไป นี่ต้องบอกก่อนว่าเวลาเคี่ยวเนี่ยนะครับมันเป็นการเคี่ยวไม่ใช่แบบเคี่ยวแกงนะอย่าให้กะทิแตกมันพยายามใช้ไฟให้อยู่ตรงกลางและให้ความร้อนเนี่ยกระจายนะครับจากตรงกลางไปหาตรงริมขอบหม้อนะครับ ประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวใหม่ก็จะเคี่ยวจนเหมือนผ่านความร้อนจนร้อนสักครู่หนึ่งแล้วใหม่ก็จะปิดไฟแล้วเราก็จะไปอบควันเทียนนะครับเพื่อทำให้ตัวน้ำกะทิเนี่ยมันหอมมากยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราทำตัวน้ำกะทิเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำตัวแป้งของลอดช่องไทยนะครับนี้ใหม่ก็จะใส่ตัว น้ำใบเตยนะครับจริงๆน้ำใบเตยเนี่ยทำไมถึงสีแปลกๆแบบนี้หรือว่ามีตะกอนคือเราจะนำน้ำปูนใสกับใบเตยเนี่ยปั่นรวมกันนะครับ ใส่ลงไปในกระทะก่อนหรือใส่หม้อนี่นะฮะที่เราจะภาชนะที่เราจะกวนเนี่ยครับแต่อย่าใส่หมดนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยให้เราใส่ตัวแป้งข้าวเจ้าลงไปมีแป้งข้าวเจ้านะครับ มีแป้งมัน นะครับ แล้วก็แป้งถั่วเขียว ตอนนี้นะครับเราจะยังไม่ไม่ต้องคนคือเราจะยำให้แป้งเนี่ยนะครับเขาดูดซับตัวน้ำแล้วก็ค่อยๆจมลงไปในน้ำนะครับอันนี้จะทำให้ตัวแป้งเรากวนแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นก้อนหยาบแล้วเดี๋ยวพอหลังจากเห็นไหมครับว่าแป้งจะเริ่มจมลงไปในน้ำใบเตยที่ผสมน้ำปูนใสหรือปุ๊บแล้วเนี่ยเราค่อยเปิดไฟแล้วก็กวนพอในลักษณะตอนกวนเนี่ยเราก็ใช้ไฟอ่อนถึงไฟปานกลางแล้วก็ใช้น้ำใบเตยที่เหลือเนี่ยนะครับค่อยๆใส่ไปเราจะกวนสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับจนตัวแป้งเนี่ยเขาจะแน่นแล้วก็ใสขึ้นแล้วเราจะไปนำใส่ตัวที่กดลอดช่องแล้วก็กดใส่น้ำเย็นครับก็เป็นอันใช้ได้ครับ หลังจากที่ตัวแป้งนะครับกับตัวน้ำใบเตยเนี่ยได้เริ่มเข้าที่แล้วเนี่ยเราก็เปิดไฟนะครับอย่างที่ใหม่บอกใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะครับแล้วก็กวน เราจะกวนจนเนื้อเขาเนี่ยนะครับเป็นก้อนสุกใสแล้วก็มีสีที่แน่นขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปใส่พิมพ์แล้วก็กดใส่น้ำเย็นนะครับ ตัวลักษณะลอดช่องที่ได้เนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นตัวป้อมหรือว่าเส้นยาวก็ได้ตามตามใจที่เราจะกดแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตามโบราณเลยนะครับตัวลอดช่องไทยเนี่ยเขามีปรากฏอยู่ในประเพณีของเขาเรียกในหลักศิลาจารึกสมัยโบราณตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับมันเป็นประเพณีมันมีขนมที่ชื่อเรียกว่า ไข่กบนกปล่อยมะลิลอยแล้วก็ไอ้ตื้อนะครับ ตัวลอดช่องเองเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของนกปล่อยนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนพอเรากดออกมาจากพิมพ์เนี่ยเหมือนมูลนกนะครับป้อมๆเดี๋ยวใหม่ขออนุญาตนะครับคนตัวน้ำแป้งนะครับให้กลายเป็นตัวลอดช่องสักครู่หนึ่งครับ หลังจากที่เรานะครับกวนแป้งนะครับไปได้สักประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะฮะเห็นไหมครับตัวแป้งเนี่ยมันจะใสแล้วก็เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นถ้าใครชอบสีประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครชอบสีเข้มหน่อยก็ให้ปั่นตัวใบเตยไปเยอะหน่อยนะครับ อันนี้หลังจากที่เวลาใหม่กวนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวใหม่ก็จะปิดไฟ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดูแป้งมันใสจัง คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียว น้ำปูนใสใบเตย แล้วเรามากวนรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเราไปใส่เนี่ยตัวลอดช่องเนี่ยเขาจะมีความแข็ง แต่ที่ใหม่ใช้ใช้แป้งมันแล้วก็ตัวแป้งมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็แป้งถั่วเขียว มันจะทำให้ตัวเนื้อลอดช่องไทยเนี่ยมันนุ่มนิ่ม มันเวลาทานแล้วเนี่ยมันไม่แข็งเกินไปนะครับ ใหม่ก็จะนำ ตัวลอดช่องนี้นะฮะไปใส่ในพิมพ์นี่ก็คือพิมพ์กดลอดช่องที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลาตักนี่ฮะเอาทัพพีจุ่มน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไป เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ตัวพิมพ์ลอดช่อง ถ้าสมมติว่าที่บ้านเรามีถัง แล้วเราข้างล่างเนี่ยเราในถังเนี่ยนะครับเราใส่น้ำเย็นไว้ เห็นไหมครับมันจะมีหูอยู่ เราหาตัวไม้ที่เป็นลักษณะเป็นทรงกระบอกเนี่ยก็ได้นะครับ มาทำแบบนี้นะฮะแล้วก็วางบนถังทำให้เราจะได้กดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้ที่กดเนี่ยนะครับทับลงไปค่อยๆปล่อย นี้อย่างตอนที่บอกสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเป็นรูเป็นป้อมๆนะฮะรูมันจะใหญ่กว่านี้เราช่องที่ได้ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าช่องตัวป้อมหรือช่องตัวใหญ่แบบโบราณแท้แต่อย่างสมัยนี้เนี่ยมันจะเป็นรูเล็กและช่องก็จะเป็นสายนะครับอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใหม่ขออนุญาต ใส่ตัวแป้งนะครับลงไปในพิมพ์กดลอดช่องก่อนเดี๋ยวเราไปกดกันครับ ครับเดี๋ยวถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ ใหม่ก็จะตักน้ำแข็งลงไปก่อน นะครับ อันนี้เราใช้น้ำแข็งก้อนนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็ถึงตาที่เป็นนี่เราเป็นน้ำกะทินะครับนี่ไม่ขอเอาควันเทียนออกก่อน น้ำที่เราจะหอมมากเลยนะครับแล้วเราก็ตักลอดช่องไทยนะครับลงไปนี่หมายแนะนำว่าให้ใช้กระชอนตักนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีน้ำของตัวลอดช่องเนี่ย ลงไปด้วย ใส่ลงไปนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิ หอมๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลอดช่องไทยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามขั้นตอนวิธีการทำง่ายๆและก็ละเอียดนะครับที่ FoodTravelTV นะครับวันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ